สวัสดีครับ คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก .com
ไปกันที่สายของคุณเจนก่อนก็แล้วกันครับคุณเจนมาพร้อมกับเหตุการณ์ที่คุณเจนเนี่ยได้พบเจอมาประมาณสัก10กว่าปีที่ผ่านมาครับมาพร้อมกับเรื่องของเซ่นไหว้มาติดตามฟังเรื่องนี้สลับกับสายของครูขุนก่อนก็แล้วกันครับสวัสดีครับคุณเจน
สวัสดีค่ะ
ครับผมคุณเจนตอนนี้โทรศัพท์มาจากแถวไหนครับ
อยุธยาจ้ะ
อยู่ที่จังหวัดอยุธยา
ค่ะ
นะฮะ อยุธยาเนี่ยผมก็ดูข่าวก็มีคนที่ติดเชื้อเนี่ยไม่น้อยเหมือนกันนะ
อ๋อเยอะค่ะ
ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะ
เช่นกันครับ
ฮะคุณเจนกับผมนี่เคยคุยกันแล้วหรือยัง
ยังไม่เคยค่ะ
และปกติติดตามฟังรายการสดหรือว่าย้อนหลังเป็นหลักครับ
ย้อนหลังเป็นหลักค่ะ
ส่วนมากจะเป็นย้อนหลังนะ มาว่ากันถึงเรื่องนี้ครับเหตุการณ์ที่ย้อนกลับไปประมาณสัก10กว่าปีที่ผ่านมาคุณเจน
ใช่ ค่ะ
ของเซ่นไหว้นี้ไปเจออะไรมา
อ่า ก็เรื่องราวนะคะ มันก็จะมีอยู่ว่า สมัยนั้นนะคะก็จะทำงานแล้วก็จะเลิกประมาณ2-3
ครับ
ทุ่ม
ครับ
ค่ะแล้วก็จะเดินเข้าซอยกลับหอพักนะคะ
ครับ
ทีนี้เล่าก่อนหอพักมันก็คือจะเป็นซอยเล็กๆแคบๆเหมือนแค่มอเตอร์ไซค์ผ่านได้อะค่ะ
ครับ
ด้านหน้าจะเป็นถนนสองเลนรถสวนกันได้ปกติ
ครับ
หอพักเนี่ยอยู่ไม่ลึกหรอกค่ะประมาณ100 เมตรแค่นั้นเอง
ครับ
ระหว่างที่ ก็เดินปกตินะคะทางนี้เดินเป็นปีๆก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
อืม
มีอยู่วันหนึ่งเราก็เดินของเราปกติเนี่ยลันลาของเราไป เท้าเราเนี่ย มันก็ไปเหยียบกับอะไรบางอย่าง
อืม
ใจหนูเนี่ยหายเลยนะพี่
ครับ
หนูคิดว่าขี้หมาแน่
อืม
เพราะมันนิ่มๆมันนิ่มอ่ะมันนิ่มจนมันเละขึ้นมาตรงนิ้วเท้าเราอ่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ หนูก็ขยับดูหนูก็แบบ แต่มันไม่มีกลิ่นนะ
อืม
ไหนลองดูซิว่าอะไรหนูก็ก้มลงไปดูพี่มันก็จะมีไฟจากข้างทางอะไรเงี้ย
ครับ อืม
อ้าวกระทง
ครับ
เป็นของไหว้อ่ะพี่
เออ
เออมันแบบเป็นอาหาร คือเรามองไม่ถนัดหรอกว่ามันมีอะไรบ้างแต่มันอยู่ในกระทงอ่ะ
ครับ
แล้วกระทงอ่ะคือเราเหยียบไปแล้ว
เดี๋ยวนะไอ้กระทงที่ว่านี้เนี่ยปกติเขาจะวางไว้ตามข้างทาง
ค่ะ
หมายถึงว่า
ใช่มันต้องเป็นแบบสามแพร่งสี่แพร่งอะไรอย่างนี้ไหมแต่อันเนี้ยมันแค่เป็นซอยเล็กๆคือแบบมึงก็นับว่าเป็นสามแพร่งได้ด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่เราก็คิดเนี่ย
อ่า ครับ ไม่ที่ ผมถามเดี๋ยวนะคุณเจนคือปกติเขาจะวางไว้ริมถนนแต่เนี้ยคุณเจนเดินปกติบนถนนหมายถึงว่าไอ้กระทงเนี้ยมันมาอยู่ตรงบริเวณทางเดินเหรอ
อือฮึ ค่ะ ใช่ ใช่มันเป็นทางเหมือนเลี้ยวโค้งเข้าซอยพอดีอะพี่
เออ เออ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 
ใช่ วางอยู่ตรงนั้นเลยแล้วเราก็ไม่คิดว่า
ครับ
มันไม่นับไม่น่าจะนับเป็นสามแพร่งนะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยเพราะมันทางเล็กนิดเดียวอะค่ะ
ครับ
ใช่ ทีนี้พอเราเหยียบเสร็จเนี่ยเราก็ยีเท้ากับพื้นนะคะ
อืม
เพื่อที่จะเอาไอ้ตรงเนี้ยมันออก
ครับ
แล้วเราก็แบบอ่ะนึกขึ้นมาว่า เอ๊ะ เขาเอากระทงอะมาวางให้ใครวะ
อืม
อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แบบ เอ๊ะมันจะมีอะไรหรือเปล่านะแบบเนี้ย
ครับ
แต่ว่าเราก็ยังเดินคิดไปอยู่นะคะ
ครับ
ระหว่างทางเดินที่กลับไปเนี่ย มันเงียบเงียบจนแบบ เราได้ยินเสียงแบบ
อืม
เสียงใบไม้เสียงลมเสียงทีวีทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เงียบมากจนเราก็ระแวงขึ้นมาว่าแบบ เอ๊ะมันจะแบบ มีอะไรหรือเปล่านะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม
แต่ใจเราก็คิดว่า ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวก็ถึงหอพักแล้วมัน
ครับ
น่าจะดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รีบซอยเท้าเดินเข้าหอพัก
ครับ อืม
ทีนี้หอพักเล่าให้ฟังก่อน ไม่มีศาลพระภูมินะคะ
ครับ
แต่มีแค่ตี่จู้เรียกว่าตี่จู้ไหม ใช่ไหม
อืม
ใช่
อ้าวเดี๋ยวดิ
วางวางกับพื้นอยู่
อ๋อวางกับพื้นโอเค
ใช่
เออตีจูเอียใช่ครับ
ใช่ค่ะ
อืมอืม
ทีนี้หนูก็เลยคิดว่าหนูก็เดินเข้าหอไปหนูก็เห็นตีจู้เนาะหนูก็ยกมือไหว้
อืม อืม
หนูก็แบบเออคุ้มครองหนูด้วยนะคะ
ครับ
ใจหนูก็คิดนะ จะได้ไหมวะอะไรอย่างเงี้ยแบบ
อืมอืม
มันจะรู้เรื่องไหมเนี่ยอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ครับ ครับ
เสร็จปุ๊บหนูก็เข้าห้องไป หนูก็วิ่งไปหลังระเบียงก่อนเลยนะ
อืม
หนูรีบล้างเท้า คือตอนที่หนูเดินเข้าห้องหนูตะแคงเท้าเข้าไปเลยนะ
ครับ
หนูก็กลัวว่ามันจะเปื้อนพื้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
หนูก็ล้างนะล้างนานมากความเหนียวหนึบอ่ะมันไม่หมดไปจากความรู้สึกเราอ่ะพี่
อ่า ครับ
มันเราเดินไปตรงไหนมันก็จะเหนียวหนึบอยู่อ่ะทั้งที่เท้ามันไม่ได้เปื้อนแล้วอ่ะ
อืมอืม
อืม เราก็แบบเออเราคงคิดไปเองแบบปักใจไปเองอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ครับ
ก็เลยอ่ะทำกิจกรรมทั่วไปก่อนนอนอ่ะ
อืม
เริ่มง่วงละเริ่มปิดไฟนอน
ครับ
ค่ะทีนี้ เวลาเท่าไหร่ตอนนั้นจำไม่ได้เลย รู้สึกตัวก็คือว่า ลมอ่ะมันมีลมอะไรอ่ะมาเป่าที่หน้าเราตลอด
อืม ครับ
ค่ะ เป่าที่หน้าเราแบบ มันลมอะไรวะนึกว่าพัดลมหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เลยจะลืมตาแบบจะขยับ อ้าว ขยับไม่ได้
ครับ
ทำไมขยับไม่ได้ ก็เลยตัดสินใจแบบ คนหลับอะเนาะก็พยายามหลีตามองขึ้นนะพี่
อ่าอ่า ครับ
ใจหายอีกเหมือนกัน
อืม
หน้าชนกันเลย
อืม ยังไง
คือภาพที่หนูเห็นนะพี่ หน้าเขาอะ ห่างจากหน้าหนูอะประมาณ2 นิ้ว
ครับ
จมูกอะแทบจะชนกันเลย
อา
เขาอะ อยู่ในท่าค่อมหนูนะพี่
ครับ
กดมือหนูอะลงกับที่นอนตรงหมอนเลย
อาอาอา
เขาเป็นผู้หญิง
ครับ
เป็นผู้หญิงที่ ผิวหนังเขาอะ
อืม
มันรัดแบบมันแห้งเหี่ยว
ครับ
จนรัดไปกับโครงหน้าแบบหน้าขึ้นเป็นกระดูกเลยนะ
คือเหมือนกับหนังติดกระดูก
ใช่ประมาณอย่างนั้นอะ
เออๆๆๆ
ตาเนี่ยโปนออกมาแบบข้างนอกแบบ สีขาวใหญ่ๆเลยแต่เขาก็มีตาดำนะ
ครับ ครับ
ค่ะ ริมฝีปากคือมันไม่มีอ่ะเพราะว่ามันแห้งมันรัดไปหมดแบบ
อืม
เห็นฟันเขาอะพี่
ครับ
ทุกซี่อะแบบ เป็นสีดำๆเป็นคราบดำๆแบบ
อา
ซี่ยาวๆแบบเหมือนปากเขากว้างมากอะพี่
ครับ ครับ
เขามวยผม
อืม
ที่มวยอะมันมีดอกไม้แห้งๆเห็นเลยว่ามันเป็นดอกไม้แห้งๆอะ
อา
แบบเหมือนปักอยู่อะพี่
ครับ
ใส่ชุด เป็นผ้าถุงเนาะสีดำเสื้อก็สีดำ
อืม อืม
แต่มีสบายเป็นลายๆอะค่ะ
ครับ
ไขว้อยู่ เขาเป่าลมอะ
อืม
ใส่หน้าหนู
ครับ
เป่าแบบ แบบเนี้ย
อาๆๆ
ลมที่มันออกมา มันเป็นกลิ่นแบบ เหม็นสาบอะแต่มันไม่เหม็นเน่านะมันเหมือนเหม็นสาบเก่าๆสาบแห้งๆสาบฝุ่นๆอะไรอย่างเงี้ยพี่
ครับ ครับ อา ครับ
ใช่หนูก็ตกใจแบบ สุดอะคือจ้องหน้ากันอยู่แล้วคือแบบ
อา
ขยับก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้
ๆครับ
น้ำตาแบบไหลนะพี่
อืม
หนูพยายามท่องนะ
ครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโต ได้แค่นี้จริง
อืม
ไม่ได้ท่องไม่ได้ลืม
ครับ
เอาใหม่อรหังสัมมา อะไรอ่ะไม่ได้หนูก็ท่องไม่ได้พี่
อา อา ครับ
เขาก็ระหว่างที่เขาเป่าอ่ะพอเขารู้ว่าหนูท่องอ่ะ
อา
แล้วหนูท่องไม่ได้เขาหยุด
อา
เป่านะ
อา
แล้วเขาก็เปลี่ยนเป็นหัวเราะ
ครับ
เสียงเขาแบบ แหบแห
เออ้
งเหมือนแบบคนเจ็บคอ
ครับ
แต่แบบมันบาดเข้าไปมากแบบ
อืม
หนูกลัวจนแบบหนูจะตายอยู่แล้วอ่ะ
ครับ
ใช่ หนูก็แบบดิ้นรนหยีตาก็แล้วอะไรก็แล้วลืมขึ้นมาก็ยังเห็นเขาอยู่อย่างนั้นนะ
อา อาๆ
จนหนูแบบ คือหนูแบบ ต้องตายตอนนี้แล้วใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ใช่หนูก็เลยนึกถึง ย่า
อืม
เพราะว่าหนูอะคือมีย่า
อา
ผูกพันกับย่ามากเนี่ย
ครับ
คือก่อนตายอะก็เลยคิดถึงเขา
อืม
หนูก็เลยเรียกเขาอะ เรียกแบบ พยายามออกเสียงออกมาว่า
ครับ
ย่า หนูก็เรียกเหมือนเรียกประมาณ2 ครั้งอะค่ะ
ครับ
ตะโกนแบบสุดชีวิตหนูเลยว่า
อา
ย่าแบบเนี้ยค่ะ หนูลืมตาขึ้นมาอีกทีนึงปุ๊บ หายไปพี่
อา
เขาหายไป หนูก็แบบตกใจมากแบบคือกูไม่ได้ฝันแน่ๆลืมตาอยู่กูเห็นทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
หนูก็ ลุกขึ้นมานั่ง เอาหลังชนข้างฝาไปเลยนะพี่
อา อา
ไม่กล้าแบบลุกขึ้นไปแม้จะเปิดไฟอ่ะ
อา
แต่มองไปทั่วห้องเลยนะ
ครับ
มองแบบ มันจะมีแสงไฟเนาะหอพักอ่ะมันจะมีแสงไฟตามทางเดินใช่ไหมคะ
อาๆๆ
มันจะส่องเข้ามาในห้องแบบเนี้ย เรามองทุกที่เลยนะพี่ว่า
ครับ
ยังอยู่ไหมมีไหมอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืม
ก็หนูก็นั่งอยู่อย่างนั้นน่ะนั่งสับประงกสับประงกอยู่อย่างนั้นนะคะพี่จนเช้า
ครับ ครับ
เช้าก็ทำยังไงล่ะ ก็อยู่ไม่ได้แหละที่นี่ก็ต้องไปทำงานเนาะ
อืม
ไปออกจากห้องไปก่อนอะ ก็ตัดสินใจก็แต่งตัวอาบน้ำจะไปทำงานเหมือนเดิมก็เดินกลับทางเดิมอะค่ะ
ครับ อืม
ก็ไปเจอไอ้วีรกรรมเมื่อคืนที่เราทำไว้เนี่ย
ที่ไปเหยียบไว้
ใช่ทีนี้มันสว่างแล้วไง
เออๆ เออ
เราก็ไปเจอปรากฏว่าเป็นกระทงจริงใส่อาหารข้าวหวานจริง
ครับ อา
จุดธูปปักไว้หนึ่งดอก
อุ๊ย
ธูปเนี่ย มันยังไหม้ไม่หมดไม่ถึงครึ่งดอกเลยพี่
เออ
เออแล้วคือเราอะเหมือนเราคงเหยียบจนธูปมันดับอะ
ๆครับ
ใช่ประมาณเนี้ยค่ะ
เออ
แล้วเราก็คือแบบ เฮ้ย เขาแบบ ธูปมันยังไม่หมดแล้วเขากินหรือยังหรือเขายังไม่ได้กินอะไรเงี้ยค่ะเราก็คิดไปเนาะแล้วคือแบบ
อืม ครับ อืม
เขาคงโกรธเราเนาะว่า
ครับ
เราไปทำลายอาหารเขาหรือเปล่าอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ
อื มๆๆ
ใช่หนูก็พูดแค่ว่าขอโทษนะแบบ
ครับ
ไม่ได้ตั้งใจอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ครับ
ใช่ พอหลังจากนั้นก็ คือเราต้องกลับมานอนที่หอพักอะเนาะ
อืม
หนูก็ไม่มาพี่
ครับ
<laughs>
ทำไงอะ
หนูก็ไปนอนห้องเพื่อน
อา
ใช่แล้วบางทีก็ใช้เวลาประมาณ2-3 วันนะพี่ในการย้ายหอ
ครับ อืม
หนูย้ายเลยนะหนูกลัวมาก
ย้ายหนีเลยเหรอ
ใช่ย้ายหนีเลย
แล้วที่ไปนอนบ้านเพื่อนอะได้เล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนฟังไหมครับ
ค่ะ แรกๆไม่ได้เล่านะพี่
เออๆๆๆ
ไม่ได้เล่า คือ เราก็ไม่ค่อยเล่าจริงๆอ่ะโดยชีวิตหนูแล้วอ่ะหนูเป็นคนไม่ค่อยได้เล่าเรื่องที่หนูเจออะ
ครับ
ให้ใครฟังมากเท่าไหร่
ครับ
เพราะว่าเหมือนกับแบบ เขาไม่ค่อย
อา
เชื่อในสิ่งที่เรา
ครับ
เล่าอะไรแบบนี้มากกว่า
อืมๆ
ใช่ก็เลยไม่ค่อยได้เล่าเท่าไหร่
เออนะฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วสรุปแล้วรู้ไหมครับว่า ใครเอามาไหว้แล้วเขาไหว้ใคร
ทุกวันนี้หนูก็ยังไม่รู้นะว่าใครเอามาไหว้แล้วเอามาไหว้ใคร
อืม เออ
คือหนูก็พยายามถามนะ
ครับ
ถามร้านค้าถามอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่า
อืม
เออตรงนี้เขาไหว้อะไรหรออะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วร้านค้าเขาก็บอกว่าเขาคงมาไหว้เขาคง คิดว่าเป็นทางสามแพร่งละมั้งอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เออคือตามความเชื่อก่อนนะคือความเชื่อว่าการที่มีการเอาเครื่องเซ่นไหว้ไปวางไว้แล้วก็มีการจุดธูปเนี่ย
ใช่ ค่ะ
ถ้าธูปยังไม่หมดดอกอันนี้คือความเชื่อนะ
ค่ะ ค่ะ
นั่นคือเขายังกินไม่เสร็จ
อืมค่ะ
เหมือนเราเดินไปเหยียบโดยที่เราก็ไม่ทันรู้ตัวในตอนที่เขากำลังกินอยู่แสดงว่าก่อนหน้านั้นไม่นาน
ใช่ ใช่ค่ะน่าจะไม่นาน
มีคนเอามาไหว้ไว้
ใช่ค่ะ
เออแล้วได้ไปทำบุญให้เขาไหมอะ
ก็ไปนะคะไป
เออเออเออ
อยู่ก็ทำอยู่
ครับ
ค่ะ
เออ
แต่ว่าเออมันก็จะมีภาคต่อไปว่า
ครับ
เหมือนกับหลังจากนั้นนะคะ ก็ หลายๆครั้งอะเนาะเป็นเวลานานเหมือนกันนะคะ
อืม ครับ
ก็จะมีคนแบบเพื่อนๆหรือว่าคนอื่นๆอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
ชอบเห็น ผู้หญิง
อืม
ใส่ชุดไทย
อืม
คือไม่เชิงว่าใส่ชุดไทยหรอกเพราะเขาใส่เสื้อเหมือนเสื้อคอกลมแขนกระบอก
ครับ
แต่ว่าเขาจะมัดมวยผมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อืมอืม
จะชอบมีคนทักเราว่า เห็นผู้หญิงเนี่ยมัดจุกเนี่ย ไปกับเราตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมครับ
อืมแต่หนูอ่ะไม่แน่ใจนะว่าเขาอ่ะใช่ เคสเดียวกันหรือเปล่า
อืม
กับที่เราทำไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับครับ
ใช่
เอออ่ะแล้วพอมีคนทักอ่ะตัวของเจนทำไงกับเรื่องนี้อ่ะ
เพราะว่า ใช่ ก็อย่างเช่นเนาะหนูเล่าให้ฟังว่าเขาทักว่าอย่างไร
อ่า
หนูไปจอดรถที่ห้าง รปภอ่ะเขาโบกรถหนูใช่ไหมแล้วเขาก็บอกหนูว่าตะโกนบอกว่า
ครับ
เออหนูหนูอย่าจอดชิดเกินมากไปนะเดี๋ยวคนลงอ่ะลงไม่ได้
อ่า
แต่เราอ่ะไปคนเดียว
ครับ
ใช่อันนี้คือคนที่ไม่รู้จักนะ
อืมอืมอืม
อ่าฮะ ส่วนอีกคนนึงก็เป็นเพื่อน
ครับ
เวลาเขาขับรถตามเราอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เขาก็จะบอกว่าเธอนั่งรถ สองคนเหรอ
ครับ
เราเห็นหัวแบบเวลาขึ้นลูกระนาดตกหลุมอะไรเงี้ยก็จะโยกไปในทางเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ ครับ
แล้วเขาก็จะเห็นว่าเป็นแบบมัดจุก
อืม
บางทีเพื่อนก็แบบขอแซงนะไม่อยากเห็น
อืม ครับ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไป
เออ ฮะ
ก็จะมีคนเห็นบ่อยๆใช่
อา นั่นแหละที่ผมถึงถามไงคุณเจนว่ามีคนทักเยอะขนาดเนี้ยคุณเจนทำยังไงหรือปล่อยไป
ค่ะ คือหนูอะด้วยความที่ว่า หนูก็เจอหลายเรื่องเอาชีวิตหนูอย่างเงี้ยหนูก็เจอหลายๆเรื่องมา
ครับ อืม
ทีนี้หนูก็เลยไม่แน่ใจว่า
อืม
เขาอะเป็นใครกันแน่
อืม
หนูอะเคยไปเล่าเรื่องเนี้ยให้ที่บ้านฟังแต่หนูไม่ได้เล่านะว่าหนูไปเหยียบอะไรมา
ครับ ครับ เออๆ
หนูแค่ไปเล่าให้ฟังเฉยๆว่ามีคนทักแบบนี้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ที่บ้านหนูเขาก็เลยบอกว่า เออเป็น แม่ย่าที่บ้านหรือเปล่า
อืม
เพราะว่าที่บ้านอะมีเสาตกน้ำมัน
ครับ
เออแม่ย่าไปอยู่เป็นเพื่อนหรือเปล่าหรืออะไรประมาณอย่างเงี้ย
อืม ครับ
ซึ่งหนูก็เลยแบบ อาจจะเป็น แม่ย่าก็ได้
อืม
หรือว่าอะไรถ้าไม่ใช่ก็
อืม
ไม่เป็นไรเพราะว่า ตั้งแต่มีคนเห็นหรือว่าเขาเดินทางไปกับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่
อืม ครับ
ก็ยังไม่เคยมีเรื่องร้ายๆเกิดขึ้นนะ
อื
แต่ว่ามันแต่มันก็กลับทำให้เราอะ
ม
เหมือนบางครั้งหนูมองกระจกหลังหนูก็เห็น
ครับ
ค่ะว่าเออเป็นผู้หญิงมัดจุกนะอะไรอย่างเงี้ยอยู่แต่เห็นแค่ครึ่งหัวบนอะไรอย่างเงี้ยพี่แล้วมันเลยทำให้เราอะ
อา อา ครับ
ไม่ประมาท
อืมอืม
เพราะเราก็คิดว่า
ครับ
เอ๊ะอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะแกล้งกูไหมวะอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออ
เราก็เลยแบบใช้สติมากขึ้น
ครับครับ
ใช่แต่ก็ยังไม่เคยมีเรื่องร้ายๆในการขับรถ
อา สรุปแล้วเนี่ยคุณเจนไม่ได้ทำอะไรคือปล่อยเรื่องนี้ผ่านไปเลยใช่ไหม
เท่าไหร่ ใช่
อาโอเคมันก็อาจจะเป็นอย่างที่ที่บ้านทักมาก็ได้หรือก็ไม่แน่ใจเหมือนกันผมว่ามันอยู่ที่ความเชื่อความรู้สึกของแต่ละคนแหละแต่ในเมื่อคุณเจนบอกว่าอะโอเคมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นนี่มันมีแต่เรื่อง
ใช่ ค่ะ
ดีๆเหมือนกับเขามาคุ้มครองเราก็ว่ากันไป
อ่า
นะ
ก็ไม่เชิงว่าเรื่องดีหรอกแต่มันเขาก็ไม่ได้ทำอะไรให้อะไรประมาณเนี้ย
อืม ครับ อ่ะ
มันก็ยังโอเคอยู่
อ่ะโอเคแต่ถ้าเกิดว่า
จ้ะ
มีความรู้สึกว่าเฮ้ย มันไม่ดีละก็ลองไปทำบุญนะ
ค่ะแต่ทำบุญทำเรื่อยๆนะแต่แบบไม่ได้หนูอะไม่คือแบบไม่เชิงว่า
อืม
ไปถามว่าเฮ้ยอันนี้คือใครอันนั้นคือใครอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ก็แบบไม่ได้ตามหาอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืมโอเคได้ครับคุณเจนนั่นคือเรื่องของของเซ่นไหว้นะ
ค่ะ จ้า
เอออยากจะบอกว่าเป็นการเล่าเรื่องที่ฟังแล้วเอาจริงๆป่ะ
ค่ะ
คือเรื่องน่ากลัว แต่ด้วยน้ำเสียงและวิธีการเล่าที่เจนเล่าอ่ะเล่าแบบเป็นตัวของเจนเองฟังแล้วก็เอ้ยฟังได้เรื่อยๆโอเคเลยกับเรื่องนี้
ใช่ อ่าฮะ
เออได้ครับก็ขอบคุณมากๆคุณเจนที่มาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกันนะเจนนะ
ค่ะ ค่ะ จ้าเดี๋ยววันหลังจะมาเล่าให้ฟังใหม่
โอเค ได้เลยสะดวกเมื่อไหร่ก็ติดต่อมานะ
ได้ค่ะ
ขอบพระคุณนะครับ
ครับ
สวัสดีครับ
หลังจากที่รับชมรับฟังจบแล้ว อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก .com สวัสดีครับ